สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งใน My Path to Thalamus จะโอเปร่าไปไหนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน My Path to Thalamus ใน part ที่ 3 นะครับผม โอเคครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราเข้าประตูเข้านู่นเข้านี่มาจนโผล่มาทางนี้ได้ เราก็มาต่อกันเลยเสื้อ ผมกะว่าจะกระโดดข้ามนะเนี่ย แต่มันดันกระโดดไม่ข้าม โอเค ไม่เป็นไร เราก็มาหาวิธีทางที่ เอ๊ะ มันมีรูอยู่นี่ด้วย ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะนี่ อิอิ แล้วตรงนี้ล่ะ โอเค กระโดดไม่ผ่านแน่นอนเลย มันต้องมีรูให้ นั่นไง ถึงมีรูให้ ต้องขออภัยอย่างแรงนะฮะ อะไรเหรอ จะไอแล้วไอชิว โอ้ย โอเคครับ หายไอนะครับ ว่าไอไปแล้วนะ I love you นะฮะ ตะกี้นี่เหมือนเห็นรูอยู่ มันเชื่อมต่อมาทางนี้ไหมไอรูเล็กๆนั่นน่ะ รูที่สามารถสอดใส่เข้าไปได้โอ้โห โอ้โห เย่โอ้เย่โอเคครับผมโอ้ยขนปุยลูกพอนี่ไง อ๋อ รูนี้นี่ไงฮะ มันโยนเข้าไปได้ไหม อ่ะออกมานี่มานี่มานี่ลุกลุกลุก มาได้ บ่ได้นะครับ อู้เหนือก็บ่ได้นะครับผมอ่าฮะ อู้ภาษากลางแปลว่า อู้งานไม่ใช่แล้วฮะภาษากลางอาจจะแปลว่า พูดนะฮะอู้นะฮะเจ้าสวัสดีเจ้า เย้ไปแล้วอ่ะดันเขานะตัวเอง What sure โอเคขอบคุณครับ เป็นมุกใน part แรกนะฮะที่ให้ดันเราไปนะฮะขอบคุณมากครับลูกบอลน้อยหรือว่าขนปุย แม่งเอ้ยทำไม ในร่องหืบไหลมันเป็นร่องคล้ายๆกับ ช่างมันเถอะฮะอย่าไปคิดถึงมันเลยนะฮะ ก็แคปชั่นไว้หน่อยนะฮะเกมนี้แคปชั่นเยอะนะครับผม แคปชั่นแม่งมั่วเลยฮะทำให้ ไม่สวยนะบางภาพนะครับไม่ได้เราต้องแคปชั่นสวยๆสิไม่ทันแล้วนะฮะ นี่คือแคมนะฮะผ่านจากแคมเล็กก็จะเจอแคมใหญ่นะฮะช่องแคบไอ้บ้าไม่ใช่แคม คิดไปไกลแล้วไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับผม จะติดคำพูดว่าโอเคนะฮะโอ้เย่ เรามาฟัง การแปลของผมกันดีกว่านะฮะ ไปแล้ว3 4การวาดภาพของเธอก็ยังเป็นแนวทางของฉันอยู่ทารมัสมันกำลังมองผมรอผมอยู่ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเจอเนี่ยพบได้ที่นั่นหรือเปล่าโซเฟียหรือว่าเป็นการให้อภัยของพระเจ้าและสุดท้ายผมก็จะอยู่ต่อหน้าพวกเขาทั้งสองแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักหรอกภาพมันช่างเหมือน ภาพมันช่างเหมือนจริงๆทำไมมัน <laughs> เหมือนจะให้เราสอดใส่อะไรเข้าไปเอ้ยอย่าไปคิดลึกนะครับผมหมายถึงว่า มันอาจจะแบบว่า เป็นหินชั้นหินผาอะไรอย่างเงี้ยแหวกออกมาสองข้างมีรูตรงกลางอย่างเงี้ยนะฮะ ไปไกลแล้วโอเคครับผมแคปชั่นเนี่ยอีกภาพหนึ่งแล้วนะครับอ่ะเราลงไปที่ต้นไม้ดีกว่าครับมีประเด็นแล้วฮะต้นไม้ ต้นไม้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  มันมีอะไรสีขาวๆตรงนู้นหรือเปล่า ผมคิดไว้เองหรือเปล่านะฮะหรือมันเป็นจริงนะฮะ นะฮะผม มันมีสีขาวอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยมันคืออะไรอะพี่ผมไม่รู้ฮะผมไปดีกว่าครับเดี๋ยวเสียเวลา โซ โซ ฮ่าคือผมติดจากเกมอะไรมาเนี่ยกระโดดCounter Strike Expensive Global Offensive หรือเปล่า เวลายิงกันแล้วชอบกระโดดกระโดดเหมือนจะหลบกระสุนได้นะแต่ไอคนที่รู้ทางแม่งก็ปิ้ว ปิ้วปิ้วนะฮะก็ยิงมาได้แบบว่าหน้าตาเฉยแล้วเราก็ตายไป Amazing แล้ว โอ้โหตายเลย ถ้าเกิดไม่มีเสาพวกนี้ผมหลงทางได้นะครับต้องขอบคุณพี่เสานะฮะ พี่สาวคนนี้น่ารักมากเลยนะครับเป็นผู้หญิง มองไม่เห็นแล้วอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมอยู่ที่ไหน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อ้าว เฮ้อแล้วมาโผล่อยู่ที่ไหน นะฮะมีแต่โอ้ยปริศนาเต็มไปหมดเลยแล้วตะกี้นี้ก็ขาวมืดแล้วนะแล้วผมก็มา โผล่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรนะครับเอาละไม่เป็นไรนะฮะผมให้อภัยนะฮะ ก็ ต้องตามเสา ตามพี่สาวคนนี้ไปนะฮะ ทำไมพี่สาวเสียงมันออกคล้ายๆพี่สาวนะฮะก็เรียกว่าพี่สาวกันละกันนะครับ เนี่ยพี่สาวก็พามาเจอกับ โอเคนะคะ พี่สาวเจอกับน้องปุกปุยนะครับเอาปุกปุยออกมานะแวะ โอ้ my god เห็นสภาพภูเขาไฟฟูจิขณะที่ยังไม่ปะทุ เงียบเพื่อฟังเงียบเพื่อฟังเสียงนะครับ โอเคครับผมฟังเสียงพอแล้วนะมันจะช้านะฮะ มีเสาหินตรงนู้นผมเชื่อว่าวางไว้แล้วไอ้พวกเนี้ยจะขยับมันเป็นเส้นทางแต่ก่อนหน้านั้น มีดอกไม้ตรงนี้ผมเชื่อว่าวางแล้วอะไรจะเกิดขึ้นสักอย่างแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมจะไปทางไหนก่อนดี ผมลองไปเสาหินก่อนกันแล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้สุดมันอาจจะมีประเด็นสุดหรือตรงนั้นเดี๋ยว ลองดูตรงดอกไม้ก็แล้วกันนะดอกไม้น่าจะมีประเด็น อ่ะ วางลงไปลูกพ่อ โอ้โหประเด็นชัดเจนเลยอะ เองประเด็นโอเคครับ วางครับ อย่ากิ้งไหนอย่ากิ้งไหลไปไหนนะใช้ไหลไปไหลไปลำ ขลำน้อยนะฮะขลำน้อย นะครับผม เราก็เอาขลำน้อยอีกลูกหนึ่ง <laughs> ลูกเริ่มชื่อเริ่มอุบาทไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ขลำน้อยอีกลูกหนึ่งนะครับไปวางไว้ตรงนั้นเลยนะครับ โอเคนะฮะ puzzle นี้น่าจะพอง่ายอยู่ พอสมควรนะครับ อ้าว เฮ้ยตายแล้วฝนตกโอ้ย Amazing Thailand Caption นะครับ อ้าวแล้วเราจะอ๋อขึ้นไปได้เลยเหรออ๋อไม่ได้สิ ผมว่าผมต้องไปขึ้น ขึ้นทางนั้นนะครับผม ทุกคนงงแล้วสิงงแล้วสิ ไม่ต้องงงไปนะทุกท่านผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนั่นเองนะฮะ อย่าพามาตรงนี้นะลูก พามาแล้วฮ่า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  แต่ก็ไม่น่าจะสลายไปไหนเพราะว่าเหมือนเราตอนนี้เราอยู่ในจิตใจแล้วล่ะเราเปิดประตูไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็วับไปวับมาอะไรอย่างนี้แล้วก็แคปชั่นหนึ่งรอบไปแล้วครับวุบ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ยสวัสดีครับตัวน้อย สวัสดีครับ ลูกบอลที่อยู่ข้างล่างกระปูหนึ่งลูก อ่ะฮะโอเคกระปู อ้าวมันมีประตูข้างล่างด้วยเหรอเนี่ย ไอ้ผมไม่รู้นะเนี่ยลองไปดูประตูข้างล่างหน่อยประตูข้างล่างเขาไปไหนอ่ะ นะลองดูประตูนู้นโผล่มานี่และประตูนี้โผล่มา ฮะ โผล่มานี่แล้วนี่ก็ โผล่มานี่ โอเคครับผม ขลำน้อยของเราก็ ขาหลำนะ ขลำน้อยของเราก็ทำหน้าที่ดีๆขอบคุณนะลูกนะไปก่อนนะไปแล้วปิ้ว ฮึบอาจจะฮึบโอเคครับเราต้องเดินทางต่อไปนะฮะกับเวลาที่มีอยู่น้อยนิดนะครับ ผ่านประตูเข้าไปเสื้อ โผล่ที่ไหนอีกละคราวนี้ โผล่ที่ไหนอีกละคราวนี้ อีกแล้วนะฮะ มามืดๆแบบนี้อีกแล้วนะฮะแถมประตูสว่างด้วยนะครับ ก็ยังไม่อยากจะเข้าขอสำรวจก่อนครับผม โอ้โห โอเคฮะมีลูกบอลมีขลำอยู่หนึ่งลูกวางอยู่ตรงนี้ดึงมันออกมาเนี่ย อ๋อ แคปชั่นภาพนี้ก็เอาเนาะ เอา พึ่งกิ้งไปไหนละลูก โอ้แคปชั่น ลูกไปไหนโอเคอยู่นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเพื่อความรวดเร็วไปแล้ว What อะไรอะทำไมมะหินหรือก้อนหิน มันลอยอย่างนั้นเนี่ยโอเคมีตรงนั้นนะครับวางแล้วอะไรก็จะเกิดขึ้นก็เกิดนะฮะถ้ามีปาปริก้าและที่อื่นมีอีกไหม รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นแหมบันไดเต็มไปหมดไอ้บ้า ผมว่าผมวางเสร็จเอ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันบ่ใช่นะซูนะ อ่ะยังไงก็วางไปก่อนแล้วกันประมาณนี้นะตัวเองโอเคครับผม เอาละวางไว้เรียบร้อยเดี๋ยว วางไว้แล้วจะติดมาทำไมลูกพ่อ โอเค พิงอยู่นั่นไว้ก่อนนะลูก ใครมันเป็น ใครมันเป็นสถาปนิกสร้างไอ้พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมีอะไรอยู่ตรงนู้นด้วยก็ไม่ทราบนะครับ โอเคฮะเราก็ จะผ่านไปยังไงดีล่ะเนี่ยขึ้นได้ไหมอ่ะน่าจะขึ้นได้อยู่ แล้วตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะผมเห็นแล้วมันน่าไปดูมากนั่นไง มีข้อความนะครับ เรามาดูกันว่าเขาว่าอะไร เหมือนหลุมศพจัง ทำไมหลุมศพ มันแปลกๆ โอเค
I was so obsessed with my sister drowning
ผมหมกมุ่นอยู่กับน้องสาวของผม เธอจมน้ำในเหตุการณ์สึนามิ
for her.
หลังจากนั้นผมก็ตั้งชื่อลูกสาวโซเฟีย โอเคนะครับ ว่ากันเลยนะฮะ เราก็ไปต่อกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยว แล้วมันไปได้ไหมเนี่ย ผมว่าไปไม่ได้แน่เลยอ่ะ มันต้องหาลูกบอลอะไรมาวางไว้ตรงนั้นหรือเปล่า แล้วข้างหลังนี้มีอะไรไหม ไม่มีแล้วแน่เลย ขึ้นไม่ได้ด้วย อ๋อหอยน่าสงสาร แล้วผมจะเอาลูกบอลไหนมาวางไว้ตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงที่เป็นดอกไม้อ่ะ นั่นไงไปไม่ได้แล้วขอบคุณมาก ต้องหาลูกบอลมาวางไว้ที่ที่เป็นดอกไม้นะครับ พอวางเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ เปิดประตูมิติไปได้ทุกที่นะฮะแต่แม่งเสือกไปทางที่เราอยากจะไปไม่ได้นะฮะ เจริญพรเถอะโยม คิดว่าลูกบอลน่าจะอยู่แถวไหน น่าจะอยู่ตรงนี้แหละผมคิดว่าผมต้องเอาลูกบอลนั้นออกก่อน นะครับเอาขลำนั้นออกก่อนนะฮะไม่เอาขลำออกน่ากลัวเชียว ทางนี้มาดูสักแป๊บหนึ่ง มีเสาเต็มไปหมดเลย อ่าฮะ หลังจากมีเสาแล้วก็มีที่ที่สำหรับเอาลูกบอลเอาขลำวางนะฮะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะครับว่าจะเอา ขลำลูกนั้นมาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วจะ โอ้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 ออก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  โอเคครับน่าจะเอาขลำลูกนั้นวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็มันจะชี้ทางไปสู่ขลำอีกลูกหนึ่งนะครับ ไปเร็วไปเร็ว มาถึงขลำลูกแรกแล้วหยิบ ไปพ่อจะพาเที่ยวที่จริงมันน่าจะขึ้นได้เลยนะแต่มันก็ไม่ได้วางเสร็จแล้วลูกที่สองมัน จะไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ย คิดไม่ออกจริงๆ ทีทางก็ยาวเกินเอาละครับมาถึงแล้วนะก็ บรรจงวางไว้ วางไว้สิลูก อ่ะแล้วตามเสาไป ถ้าไม่มีเสานี้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหตายแล้วตายแล้วไม่มีเสานี้มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหลงทางเอาได้ง่ายๆเลยหนาเฮ้ยโคตรหลงอ่ะโอ้ my god นี่คือวางลูกบอลทีนี้หลงป่าเลยเหรอนี่พาหลงป่าเลยเหรอเนี่ยติดด้วยโอเคเอากลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิมเจริญพรเถอะโยมนะฮะขอกลับไปที่ลูกบอลแป๊บขอจำทางก่อนขอ memory ทางก่อน นะฮะ อ่ะ เอายูออกมาก่อนแป๊บนึงอ๋อเสามันพาไปนู่น กับเสาพาไปนี่แล้วมีที่อื่นอีกไหมอะ ไม่มีละโอเค ผมว่าผมต้องเอา ลองเดินเสาตามเสาถ้าเกิดไปทางนู้นมันจะเจออะไรอะมันไม่เจออะไรเลยนะ แล้วเหมือนมันหลอกทางผมด้วยนะครับมันก็พาไปด้านหลังนู้นนะฮะหรือว่าผมต้องไป มันก็ไม่ใช่อะดูสิเห็นไหม โอ้โคตรหลอกทางเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไปทางนู้นดูนะฮะ ทางนี้เป็นประตูกับทาง ตรงไปนู่นนะครับเพื่อที่จะหา ขลำลูกที่สองนะครับเอามาใส่ไอ้ตรงเผลอๆแม่งมี3ลูกอะเชื่อดิ เฮ้ย โอเคมาแล้ว ใจเย็นๆนะฮะ เราอย่ารีบร้อนนะครับค่อยๆหากระปูลูกที่2 3 4เอาให้ครบหมดก่อนนะครับ ต้องเอาไปวางไว้ตรงที่นั่นแน่เลยอะไอ้ที่มันเป็นอะไรนะดอกไม้อะ ใช่ป่ะ อย่าบอกว่าลูกบอลจะปรากฏก็ต่อเมื่อ อยู่บนทุ่งหญ้าสีเขียวเท่าทุ่งหญ้า ลาเวนเดอร์เท่านั้นนะฮะ ผมก็ตายเลยนะครับทีนี้มาถูกแล้วตอนแรกก็ดันไปผิดอีกได้ยังไงเนี่ย โอเคย้อนกลับไปหาเสาตัวน้อยตัวนิดนะฮะจำทางได้แล้วนะครับ memory ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแบบว่าความ จำสั้นนะฮะแต่รักฉันยาว แต่นั่นฉันยาวนะฮะ ว่าไปนั่น อ่ะ เอาออกมาก่อนลูกเอ้ย โอเคพ่อรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฮึสะ กลับไปที่จุดเริ่มต้น <laughs> ก็อาจจะเสียเวลาสักพักหนึ่งนะครับกับการเดินกลับเดินไปเดินมา ปวดหัว โอเคครับเรากลับมาอยู่กันจุดเริ่มต้นอีกแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่น่าไอ้นี่เลยนะครับ ไม่น่าไปหยิบมันออกมาน่าจะลองเข้าประตูสำรวจก่อนนะฮะเพราะถ้าเกิดสังเกตดีๆประตูมันจะมีแสงนะครับแสดงว่าเข้าออกเข้าออกได้ หรือเปล่าวะ มาโผล่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะหรือว่าที่เดิม เดี๋ยวก่อนที่เดิมเหรอ อ๋อที่ใหม่นั่นแหละครับแต่มีประตูอยู่หลายบานแล้วผมจะต้องหาไอ้ลูกกลมๆนั่นนะให้เจอ นะครับผม อ๋อผมมาโผล่สุดทางนะครับถ้าเกิดที่ดูกันตะกี้นี้นี่ไงสุดทางที่นี่อยู่ โหมันซ่อนอยู่นี่เอง ช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ รักเลยทีเดียว นี่สวยปะลาดตัวเอง โอ้ยสวยงามมากอยากจะ capture แต่มีลูกบอลเรืองแสงอยู่ที่มือไม่สามารถจะ capture ได้นะฮะตอนนี้ เอาแล้วนะครับ ไปอยู่ที่นั่นเลย หูเรืองแสง ขลำเรืองแสงนะฮะจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว โยนไปแล้วโอเค โอเคครับมาแล้วครับทีนี้ผมก็เลือกเข้าประตูสักบานหนึ่งให้มันวาร์ป ไปอยู่ฝั่งนู้นหรืออยู่ฝั่งนู้นก็ไม่รู้ก็แล้วแต่แล้วก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อผ่าน mission นี้นะฮะ Mission Impossible I อยู่ที่ไหน ฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามมันเนี่ยนะ What the เดี๋ยวเราบอกว่าเดินขึ้นไปทางนี้เหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ อ่ะ เข้าประตูอีกรอบนึงกันแล้วกัน เผื่อจะไปโผล่อีกที่หนึ่ง ตายละ เอาจริงดิ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ถ้าโผล่ตรงนี้แล้วผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ย โอเคฮะ กว่าจะเจอนะครับ ที่จริงไม่ได้เจอนะฮะ เขาเรียกว่าบั๊กนะครับผม ตามหลักนะฮะ เราเข้าประตูนั้นนะครับ มันจะต้องโผล่ประตูนี้ แต่ว่าที่ผ่านๆมานะฮะ เข้าแล้วก็โผล่อยู่นั่น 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 ผมก็เลยทำการออกจากเกมและเข้ามาใหม่ แล้วก็ลองเข้าประตูนั้นดูอีกที ปรากฏว่ามาโผล่ตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ บั๊กนะครับ โอเคฮะ เราก็มาต่อกันนะฮะ จะได้จบ part นี้ไปนะครับ เพราะว่าเวลามันก็ออกเลยมาแล้วกว่าหลายนาทีนะครับ มันกลัวล่วงจริงๆโอ้โห ทำไมมันแบบว่า นี่สะพานเหรอเนี่ย ทำไมต้นทุนสร้างต่ำจัง ทำไมไม่สร้างให้มันแบบว่า สูงสูง อุ้ยเสียว อุ้ย โอ้ย เสียว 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 นะฮะ ก็ โห แหม่ แคปชั่นอะไรมีแคปอะไรภาพแบบแปลกๆเนาะ โอเคครับ เราก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะฮะ มาติดตาม Path to Thalamus part 4 ได้นะครับ ว่าเราจะตามหาโซเฟียแบบกระชับ โซฟีแบบกระชับได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะมีลูกขลำอีกกี่ลูกที่เราจะต้องแก้ puzzle ให้ผ่านนะครับ โอเคครับ See you again next time เจอกันเวลาต่อไป อุ๊ย อะไรอะ สวยจัง